สวัสดีครับ พบกับ Hybrid Talk นะครับ เดือนนี้เราก็จะมา IVL กันครับ ก็เป็นหุ้นที่ขาลงมานาน เดี๋ยวมาดูกันว่างบการเงินตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง ต่ำสุดแล้วหรือยังมีสัญญาณอะไรที่แบบฟื้นได้บ้างหรือเปล่านะครับ เรามา ดู หน้าจอกันก่อนเลยนะครับ โอเค ก็ IVL เนาะนะครับ ก็ต้องเรียกว่า เป็นหุ้น ของเมืองไทยที่เป็นระระดับโลก จริงๆ IVL นี่เป็นเรียกว่าเจ้าพ่อเลย นะครับ ก็คือเขามีธุรกิจทั่วโลกทั้งทางเอเชียนะครับ ทั้งทางในฝั่งอเมริกาเรียกว่าเป็น เบอร์ใหญ่โลกนะครับ เราต้องภูมิใจนะที่ว่าเรา มีธุรกิจระดับโลกขนาดนี้ได้นะครับ โอเค คือคำถามของวันนี้นะครับ ก็คือ เห็นราคามันแบบ ลงมาตั้งแต่ปีหกห้าลงทุกวันนะครับ จนมา พุ่งตรงนี้นะครับ ก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยไอ้ตรงนี้มันคือ จุดต่ำสุดแล้วหรือยังนะครับ เอามาดูธุรกิจกันก่อนนะครับ ว่าเขาทำมาหากินอะไรครับ เอาจริง IVL เนี่ยธุรกิจหลักมีแค่สองตัวเองนะครับ ก็คือ ทำเป็นเรียกว่า ไอ้ เส้นด้ายนะนะครับ ก็คือเกี่ยวกับการเมนต์นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นพลาสติกเพชรนะฮะพลาสติกเทใสก็ที่ ธุรกิจมีแค่สองอย่างนะครับ เพราะถ้าเกิดเข้าใจว่ามีสองอย่างเนี่ยโหชีวิตก็ จบง่ายๆแล้วก็คือมีสองอย่างจริงแต่ว่าทำธุรกิจกันทั่วโลก เยอะมากครับ โอเค อ่า ต้องเรียกว่านะครับ ต้องเรียกว่าของไทยนะครับ ของไทยเนี่ยเอ้ย ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ อยู่ที่เอเชียนะครับ แล้วก็ ตัว รายได้เนี่ยก็คือจะไปลิงก์กับ ของจีนเป็นหลัก ก็คือจีนเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือน ผู้นำเข้า นำเข้าจากสินค้าของ IVL นี่แหละ ไปผลิตเป็น นู่นนี่นั่นเพชรขวดเพชรอะไรของเขาก็ ว่ากันไปนะครับ อ่าแล้วก็ อี เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ อี เอ็ม อี เอ นี่ก็คือเอ่อ emerging นะ emerging country ใน ใน Southeast Asia นะครับอ่าก็เพราะฉะนั้นแปลว่า อ่าเฉพาะเอเชียรวมกันก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีฝั่งอเมริกาอีกนะครับ อ่าอยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาในเมือง อ่าพอมาปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สองพันยี่สิบสี่ ก็ เอ่อเอเชียนะครับขึ้นมา ยี่สิบสอง นะครับอื่นๆยี่สิบ แล้วก็อเมริกา ไออเมริกา ยี่สิบแปด นะครับ ก็ต้อง อ่าแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่ที่จีนเขา import มาเนี่ยลดลงเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับ ก็คือ ต้องเรียกว่าธุรกิจ IVL ลิงก์กับจีนค่อนข้างสูง ไอ้ประเด็นจุดประกายนะก็คือเมื่อวันก่อนที่แบบเฮ้ยจีนเนี่ยเขาเริ่มรัฐบาลจีนเขาเริ่มอัดเงินเศรษฐกิจเข้ามานะครับ ซึ่งถ้าเกิดอัดแล้วมันฟื้น IVL เนี่ยก็จะได้ประโยชน์ไปด้วยนะครับ แต่ถ้าอัดแล้วไม่ฟื้นนะครับก็ <laughs> ก็คือไม่รอด แต่ว่าเห็นประเด็นมันทันด่วนนี้นะครับ เราเลยต้องวิเคราะห์ดักไว้ก่อนนะ ภายใต้เงื่อนไขว่า ถ้าจีน ถ้าถ้าจีนฟื้นแรง IVL ฟื้นแรงไปด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ถ้าเกิดเศรษฐกิจทั้งโลกฟื้น IVL ก็ฟื้น นะครับ อันนี้ก็ volume นะ volume นะครับเอ่อ EBITDA มาจากไหนนะครับ ก็มาทั้งฝั่ง เอเชียแต่ว่าตัวกำไรหลักๆดันมาจากฝั่ง ไอ อเมริกานะครับ ที่รายได้แค่ยี่สิบแปดนะ คือ ตัวเรียกว่าอัตรากำไรของเขาอ่ะดีกว่านะครับ อ่าแล้วก็ตัวสินค้านะฮะอย่างที่บอกแล้วก็มันจะมีแค่ไอตัวเพชรนะครับ แล้วก็ตัว ไฟเบอร์นะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเรียกว่า ผลิตภัณฑ์มูลค่าเพิ่มต่างๆนะครับ แต่ตอนนี้หลักๆนะรู้สึกว่าจะเป็นพวก เม็ดพลาสติกเพชรนะครับ ค่อนข้าง ค่อนข้างเป็นหลักแล้วแหละนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเกิด ตัว เศรษฐกิจโลกฟื้นไอ้การใช้ขวดเพชรขวดอะไรพวกนี้ก็จะมากขึ้นเดี๋ยวพี่เขาก็จะมาเองส่วน ไอ้ตัวไฟเบอร์พวกเส้นใยไฟเบอร์เนี่ยก็สัดส่วนก็ เบาบางลงกันนะครับ อืม อันนี้จะเป็นตัว ไอ้เพชรนะเราเห็นว่าปริมาณเนี่ยปริมาณการใช้เนี่ยมัน มัน drop ลงไปมากก็สะท้อนอะไร สะท้อนตัวเศรษฐกิจมัน เริ่มย่ำแย่ แต่ว่าถ้าเกิด มันเริ่มฟื้นตัวขึ้นมานะ หรือเศรษฐกิจโลกเริ่มฟื้นขึ้นมาเนี่ย นะครับเดี๋ยวยอดขายทางปริมาณตรงนี้เขาก็จะเพิ่มมาแต่ตอนนี้ยังนะครับแต่เราทำการบ้านรองไว้ก่อนนะครับ เอออันนี้ก็คือ รูปรูปเนี่ยนะครับก็คือมาจากของ บล็อก บี วาย ดี ก็ตัดไปตาม ตามตามกลับเข้าไปอ่านกันได้นะครับ อ่ะ สรุปก็คือยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับแต่ก็ มาดูงบกันละกันนะครับสำหรับหุ้นที่เป็นเขาเรียกหุ้น commodity หุ้นวงจรแบบนี้นะครับเวลาเราดูหัวใจมันอยู่ที่ตรงอัตรากำไรขั้นต้นนะฮะว่ามันเริ่มฟื้นหรือยังนะครับ ซึ่งถ้าที่ดูนะ อ่าอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ สิบสาม นะครับไตรมาสหนึ่งนะเออ อ่าไตรมาสหนึ่ง สอง สี่นะครับอยู่ที่ สิบสี่ นะครับไตรมาสสองอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าตัวอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยยังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่นะฮะ ยังไม่พอฮะยังไม่พอก็คือ ไปโดน ไอ้ รายจ่ายอีกนะนะครับก็คือไป เรื่องของการตั้งสำรองด้อยค่าธุรกิจนะครับก็จะมีไปลงทุนธุรกิจอยู่ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ บังเอิญว่ามันเจ๊งนะก็เลยต้อง
อืม
ตั้งสำรองไปนะครับไตรมาสเดียวเนี่ยนะไตรมาสเดียวเนี่ยขาดทุนไป สองหมื่นสองพัน ล้านนะครับทีนี้ ถ้าเกิด มันเจ็บแล้วจบ เจ็บแล้วจบงบไตรมาสสามเดือนเดือนสิบเอ็ดที่ที่กำลังจะออกมาเนี่ย เราควรจะเห็นตัวอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยเพิ่มขึ้น
ก็จะดี ฟื้นแล้ว
อ่าเพราะว่าเราเจ็บกับไอ้ตัวนี้แล้วไงนะครับโดนไป
อ่า
สองหมื่น กว่าล้านนะครับถ้าเกิดเจ็บแล้วมันจบเนี่ย เดี๋ยวอัตรากำไรขั้นต้นก็จะมีการขยับขึ้นมานะครับ อืม นะครับก็ คืองบก็ยังไม่ฟื้น <laughs> นะครับอัตรากำไรก็ยังไม่ฟื้นแต่ว่า เรา มองมองล่วงหน้า โอเคซึ่งอันนี้มาจากบทวิเคราะห์ของ โยต้านะบทวิเคราะห์ของโยต้าก็ มองว่านะมองว่า อ่าปีครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะเริ่มทยอยฟื้นตัวนะเพราะว่าเมื่อกี้มันขาดทุนไป สองหมื่น เนาะแต่ว่าพอทั้งปีเนี่ยโยต้าประมาณไว้ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ก็คือเราเห็นภาพของ อ่าการขาดทุนนะที่เริ่มลดลงแล้วก็เริ่มมาฟื้นตัวหลักๆนะครับในปีปีหน้านะครับโอเคถ้าเป็นแบบนี้จริงนะครับแปลว่า ตรงนี้มันก็น่าจะน่าจะ bottom พอสมควรละนะครับ แต่ถ้า peak จริงๆเลยนะก็จะเหมือนปี สองพันยี่สิบสองนะครับกำไร เล่นไป สามหมื่น ล้านกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือ มีทั้งเรื่องธรรมดานะธรรมดาก็ แปดพันเก้าร้อย ถ้าจุด peak นะสักวันหนึ่งอาจจะไปถึง สามหมื่น ได้นะครับ อ่ะอันนี้พอปรับประมาณการเสร็จปุ๊บนะครับ อ่าก็ อันนี้รวมประมาณการด้อยค่าไปแล้วนะครับปรับลด fixed cost เพราะว่าในธุรกิจที่มันขาดทุนเนาะ นะครับแล้วก็ เอ่อ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการขาดทุนนะครับอันนี้เขามองเลยว่าครึ่งปีหลังน่าจะทยอยฟื้นตัวนะครับ อ่าอย่างเมื่อกี้ที่บอกแล้วคือ spread ของเพชรก็ยัง ไม่ค่อยดีแต่ว่าถ้าเราตั้งไอ้ด้อยค่าตัวนี้ไปแล้วเนี่ย ชีวิตก็น่าจะ ดีขึ้นนะครับ อ่ะจากอะไรนะครับเขาให้มาอยู่ประมาณ สี่ห้า เหตุผล อันที่หนึ่งก็คือ ตัดทิ้งไปละเดี๋ยว การดำเนินงานเนี่ยก็จะเริ่มดีขึ้นเพราะต้นทุนคงที่ลดลงค่าเสื่อมลดลงอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็เขาคาดการณ์กันด้วยนะครับว่าไอ้ที่มันไม่ค่อยดีอะนะครับเดี๋ยวจีนก็ ลดกำลังการผลิตเองนะครับมันหรือไม่ก็ต้องมีเจ๊งกันบ้างแหละนะฮะ โอเคแล้วก็ค่าขนส่งระดับสูงนะครับ อ่าแล้วก็เรื่องของไอ้ dead stock นะนะครับก็น่าจะคลี่คลายแล้วก็แก๊สสหรัฐอยู่ในระดับต่ำแก๊สเกี่ยวอะไรนะแก๊สก็คือ เหมือนเป็นต้นทุนเนี่ยแหละในการที่จะเอามาผลิตเป็นตัวเพชรนี่เองนะครับก็คือเขาก็มองว่าเออ spread ก็น่าจะดีขึ้นนะครับคู่แข่งก็น่าจะออกมาน้อยลงเพราะว่าเจ๊งนี่เองนะครับ
อืม
อืม โดยส่วนตัวนะโดยสรุปก็คือ มองว่า น่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว นะก็คือเพราะว่ามีการตั้งด้อยค่าสินทรัพย์ไปแล้วคือยอมเจ็บแต่จบไปนะฮะทีนี้ตัวที่จะทำให้ IVL มันพลิกขึ้นมาได้เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของอ่าคู่แข่งอย่างจีนเนาะ ไอ้ที่มันแบบเอ่อถ้ามันลดกำลังผลิตลงอะไรลงเนี่ยเดี๋ยว spread ก็น่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับ โอเคแต่การฟื้นตัวจะเป็น ค่อยเป็นค่อยไปนะก็คือแนะนำแนะนำ trading ไป คือไม่ได้ฟื้นแรง แต่น่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู กราฟกันดีกว่านะครับ
ครับนะ โอเคได้ ขอแชร์หน้าจอหน่อยครับ
ครับผมเรียบร้อยครับ
share screen เอ่อหน้าจอผมแป๊บนึงนะหน้าจอไหนวะ <laughs> เยอะไปหมดอ่าโอเคเจอแล้ว เจอไหมฮะ
ขึ้นเลยครับมาแล้วครับ
หน้าจอ efin เนาะ
ครับผม
โอเคครับ IVL นะครับก็ เอ่อต้องบอกก่อนว่า IVL เนี่ยอย่างที่อาจารย์พัฒน์พูดแต่แรกนะครับเป็นหุ้นขาลงมาตลอดที่เทียบกับเซ็ตเทียบอะไรเนาะ แล้วก็ลงมานี่แทบจะ เออแต่ดีอย่างหนึ่งลงมารอบนี้ไม่ทำ new low นะ <laughs> ออกออกแนว
ลงมาแบบ
double bottom
จะเป็นโควิดแล้ว
ใกล้ๆ double bottom อ่าใช่แล้วก็มีสัญญาณกลับตัวนะฮะก็คือ IVL เนี่ยมีสัญญาณฟื้นตัวหรือเกิดสัญญาณ reversal มาแล้วแต่ว่าถามว่ามันเปลี่ยนโครงสร้างขาลง หรือเริ่มเบรกหรือยังต้องตอบว่ายังนะครับนะคือ IVL เนี่ยถ้าจะให้ดีนะครับนะควรจะต้องเบรกราคาเนี่ยประมาณสักยี่สิบแปดบาท up ขึ้นไปครับอาจารย์พัฒน์
ครับ
นะครับบริเวณเนี้ยครับนะคือถ้าเบรกขึ้นไปได้มันจะเรียกว่าสัญญาณเทคนิคเนี่ยเรียกว่าทำ high ที่เกิน previous high มันเป็นสัญญาณหนึ่งที่บ่งบอกว่ามันพยายามจะกลับตัวที่เปลี่ยนทิศจากขาลงเป็นขาขึ้นเนาะเป็นเป็นหนึ่งใน trigger แรก แล้วหลังจากนั้นถ้าย่อตัวลงมาไม่มีไม่มี low ใหม่แล้วขึ้นเป็นขาขึ้นอันนี้ก็จะเริ่มเป็นแนวโน้มขาขึ้นในระดับของ day งั้นตอนนี้เนี่ย การฟื้นเนี่ยมันเป็นการ rebound นะครับนะขึ้นมาก่อนนะครับงั้นถ้าเห็น IVL เริ่มทะลุสักยี่สิบแปดบาท up ขึ้นไปนั่นแหละครับนะจะเริ่มว่าเฮ้ย IVL เนี่ยส่งสัญญาณฟื้นจริงๆนะครับตอนนี้ก็ ถามว่าถ้าเกิดมีถอยตัวลงมายังไงนะครับนะเอ่อก็ ถ้าจะมีถอยตัวอีกสักรอบหนึ่งนะครับนะ ก็อย่าให้ต่ำกว่า ยี่สิบ บาท นะครับ ประมาณโซนแถวนี้ที่มีการซื้อกันเยอะๆนะครับนะ ถ้ามีการถอยตัวนะอ่าแต่ถ้าจะให้ดีทะลุ
อืม
ยี่สิบแปด ไปก่อนแล้วค่อยถอยจะ work มากนะครับ ไม่รู้ทำได้หรือเปล่า <laughs> ประมาณนี้ก็เป็นสัญญาณกลับตัวครับ อาจารย์พัฒน์ก็เอามา เปิดประเด็นแรกๆเลย ตามทิศทางจีนเลย ดูแล้วน่าจะฟื้นตามจีนก็ก็มาดูกันว่าจะกราฟทำสำเร็จหรือเปล่านะครับ อืม ประมาณนี้ฮะ
ก็ต้องเรียกว่า เอ่อ ตรงนี้น่าถ้าเป็นจุดกลับตัวจริงก็คือเป็นโลที่ มันโลมากๆเลยนะ
โลสุดเลยฮะ เพราะเป็น double bottom ภาพใหญ่ด้วยนะอาจารย์
โล สุด อ่า
ใช่ ถ้ากลับตัวจริงก็คือเนี่ยของรูปใหญ่อะนี่ช่วงโควิดใช่ไหมเนี่ย แป๊บหนึ่งดิ
โควิดครับพี่
อ่า โควิดจริงด้วย
อ่า
นี่คือ low เทียบเท่าใกล้ๆโควิดเลยนะ
โควิดเลยนะ
อืม
นี่แหละ
อ่ะ โอ
โอเคก็อาทิตย์นี้เอ้ยเดือนนี้นะครับก็อ่า
เค
IVL นะครับเดือนหน้าจะเป็นอะไรก็คอยติดตามกันนะครับสวัสดีครับ